สวัสดีครับครัวลุงบิ๊กครับ วันนี้สล่าตั้มเอาผึ้งเน้อครับ ว่าวิธีการกันเนาะ
เอามาเสาไว้
เราใจเลยไฟฟ้าตัดนะครับ หยอดน้ำมันก่อนเนาะ การเลย
บนน้ำโอ้ยลุ่ม
มันอยู่ลึกนะครับ ต้องใจขบก คุดตรงไหนเห็นน้อยนะครับโคนจะอยู่ลึกหน่อยนะครับ
บอกเขาบอกนะ
นั่นกะมึงแม่นาซับหน่อยเจ้าตีแฮงเนอร์ เป็นเสียนผึ้งที่แต่งตัวเรียบร้อยที่สุดนะครับเอาเสียเข้าในเตียวใส่เข็มขัดพร้อมนะครับ สลาตั้มเด้อ
มีดมาซ้ำมา
ได้แล้วครับ ชิ้นแรกนะได้ละโอ้ย้ายกล้องก่อนเนอะ
รายการ
หันชัดๆย้ายกล้องมาทางนี้จะได้หันชัดๆครับ
แกสลัดไม่
นะครับสลาตั้ม จกที่โกนผึ้งนั่นนะครับ มันจะมีเป็นชั้นเป็นชั้นเนอะพอดีว่าเราเอา ปลายเดือนเมษาแล้วเนาะมันใคร
มันยังมายาวโซโล่ลงไปพุ่น
มาตั้งเหนือว่ามิ้นมันห้างแล้วครับว่าใครมีไหนแต่ใดอะแต่น้ำหัวนี่
มึงน้ำหัวนักเน้อนี่นะ
หวานเจี๊ยบนะครับ
มาหลังเป็นตันนา
โอ้ ได้จัดหนักเหมือนกันครับ
เดี๋ยวก่อนเถอะว่าเพื่อไปหาฟังซ้ำเลย เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวลุงบิ๊กเปิดฮอลุงบิ๊กถ่ายค่ะ
ปุ่นมานี่บ่ตันต่างคนต่างเอาตัวรอดตายมึงเฮ้ย
เดี๋ยวลุงบิ๊กจะเปิดฮอลุงบิ๊กถ่ายแล้ว
อ๋อน้ำหัว
เหมือนกันแล้วก็
เดี๋ยวลุงบิ๊กถ่ายแล้ว
เออเดี๋ยวมันจะซูม
ใส่เข้ากล้องมีพ่นเหรอ
เออมีหลายจัดนี่น้อง
มีเปิดเต้ามือ
อยู่เมิน
เข้ากล้อง
มามันเพบินน้ำหาตั้มไม่พองกันนี่กล้อง มาลากระเพศอ่ะ
หันแล้ว บินวุ่นๆนะเนาะในกองมัน
อันนี้หมักอะไร
ตั้มยกขึ้นอีกตั้มตั้มกับยกอีกตัวนี้กัน
โอ้ยตั้มเอาแต่เมินมาเอาป้อน
ห่างหรอก
ห้างหรอ ว่าบัดด้าว่าจะมาเอาก็บ่มาเอาสักเตี้ย
มันเลิกกับคนมันห้างไง
ว่า
เขาก็กวนบ่ใหญ่นั่นก็หูมัน
โขนบ่อนี่เนาะ
โกนมันตีบ
ใหญ่มันลง
ตั้มมาอยู่โกทำอยู่กันตั้มจะอยู่กันจ้ะ
มันลงลงปุ่น
อยู่กะ
แล้วก็มาเอาให้มันไป
นี่ล่ะ
หืม
น้อยมันก็จะมีหูโกนมีเลียแตกลืม
มีน้ำหัวกะ
เนี่ยได้เนาะย่ำเข้าเนี่ย
มันมีอะไรใส่มา
น้ำ
เป็นเล็บไม่ได้
น้ำ เอานี่คือตั้มเอาแม่ก็ได้
เอาเลี่ยเจาะเป็นโกงต้นโลดกับละ
อ๋อตั้มจะเอาแม่น่ะตั้ม
ไปโกนต่อไปเลย
ลงเนี่ยจะเอาแม่มันป้าไปพูดกันจะไปยืนหาตายจะได้บอกเดี๋ยวไปนั่งไปไป
เอาเลี่ยเจาะแปลงโกงนะแปลงโกนนะมัน
แต้มออกมาเพ่
เออเอาไปเลยจบได้ละ
แต่มันจะถูกใส่หัวลูกปะ
เอาน้ำมันมาอยู่แล้ว
เจ้าแม่มัน
เออเอาแม่มันงับเอาแม่มันเลย
จะได้ จะปล่อย
เอาก็แล้วแม่สลาอะไรยังกลัวอยู่อีก
บอกว่าพ่อมันเสียยุบมันใส่มันเบียดไม่ได้
ยุบดีๆ
โอ้นักก็ก๊อกเนาะ
ขั้นตอนนี้เขาจะเอาแม่มันนะครับ จะเอาไปใส่แหมโกนหนึ่งนะครับ
ยับใส่ตึงเอาขี้โกนะ
เราจะทดสอบว่า
เดี๋ยวพอจะเอาไปใส่ที่ห้างเลยอะ
แหมปีหนึ่งมันจะยังอยู่ที่โกนนี่แล้วก็แม่ที่เขาไปขยายพันธุ์ต่ออีกโกนหนึ่ง
เรียบร้อยละโกน ฮะ
ยังจะมีกอยครับ
เออเอากะ สัก10 ปลายก็ได้เช้าก็ได้
แม่สลัดตั้มเปิ่นจะจกเอากับแม่มันเลยเนาะแม่มันล้วนเลยเอาใส่ถุงยางไป
เออนะโจ๊กที่ไหนนักๆนั่นน่ะ
เราไปใส่แหมโกนที่สวนนะครับ นี่ต้องใช้ความชำนาญในสลัดตั้มเปิ่น
เอออันกา
โอ้เนี่ยครับแม่ผึ้งทั้งนั้นเนอนี่นะครับ ต้องใช้ความชำนาญสลัดตั้มเปิ่นเก่งเรื่องนี้ครับ
ขี้ห้างมันมีเหรอฮัน เออเอาติ่มใบบุ
เรียบร้อยครับกด
ตากว้างเลย
ไลค์กดแชร์กดติดตามครัวลุงบิ๊กด้วยนะครับ
เออนั่นสิ่งนี้ตากว้างเนี่ย